วันนี้นะคะเพื่อนๆเคจะแกงป่าปลาน้ำดอกไม้นะคะมะเขือพวงค่ะ ก็มีปลาน้ำดอกไม้นะคะมะเขือพวงค่ะใบกะเพรานะคะ พริกแกงเผ็ด น้ำปลาผงนัวและผงชูรสแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ตั้งน้ำลงไปนะคะประมาณเอ่อครึ่งแก้ว ตามด้วยพริกแกงเผ็ดหนึ่งขีดไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะแกงป่า น้ำแกงเดือดแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะ ด้วย น้ำปลาหนึ่งช้อนแกงผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงค่ะเพื่อความนัว ต่อจากนั้นตามด้วย ปลาน้ำดอกไม้ค่ะขูดนะคะไม่มีก้างนะคะไร้ก้างค่ะ ใส่ลงไปเลย มะเขือพวงค่ะสองขีด ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาน้ำดอกไม้เนื้อเขาจะเด้งมากเลยค่ะนี่ค่ะ เนื้อเด้งคล้ายๆปลากาย สุกแล้วนะคะ กะเพราค่ะยี่สิบยอดใส่ลงไปเลยกะเพราแดงนะคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะแกงป่าปลาน้ำดอกไม้ขูดค่ะ ใส่มะเขือพวงนะคะเริ่มมะเขือช่อนะคะ ใส่ใบกะเพราแดงค่ะเพื่อนๆร้อนๆอากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องกินแกงเผ็ดๆนี่แหละค่ะ เหงื่อจะได้แตก